สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นเครื่องตรวจน้ำตาลนะครับยี่ห้อ yuwell รุ่น Accusure 582 สิ่งที่ได้มาคือตัวเครื่อง เครื่องรุ่นนี้ใช้ถ่าน 3A นะครับ2ก้อน ตัวนี้เป็นปากกา ปากกาที่ปรับระดับ ปากกาเวลาเราจะปกติทวนเข็มตามเข็มนะครับ ใส่เข็มเขา นี่ครับ ตรงนี้ในชุดจะมี แผ่น10แผ่นแล้วก็เข็ม10ตัวนะครับ ข้อดีเขาคือแผ่นจะแบบซีลนะครับแยก ป้องกันการปนเปื้อนจะเป็น2ไข่2มันเลย ใส่ไป ใส่ไป แนบๆเนี่ยใส่แนบตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ก็เลื่อนมาแล้วก็ตัวนี้แตะเข้าไป นี่ครับผลที่ออกมา หลังจากที่เรา ใช้เสร็จแล้วนะครับ ดึงแผ่นออกนะครับ เอาเข็มออก กดเข้าไป เพื่อจะป้องกันหัวเข็มสัมผัสคนอื่นนะครับ ตรงนี้ครับดูดีๆครับใส่ เราได้เข็มมาทำไมแล้วบิดปลายออกนะครับใส่มันตรงล็อกอย่างเงี้ย ใส่เข้าไป แล้วก็ ตรงนี้เป็นปรับระดับความลึกที่เข็มวิ่งเข้าไปสัมผัสให้ใกล้ที่สุดนะครับให้ชิดเลยก็ระวังเนี่ยนะครับ โอเค